อันบ้านแวงแห่งนี้มีประวัติ ปรากฏชัดเป็นตำนานไว้ขานไข บรรพชนมั่นหมายทั้งกายใจ เป็นสายใยเพื่อลูกหลาน สารสัมพันธ์ อุดมการณ์สารต่อผู้ก่อตั้ง ที่สอนสั่งตามแนวทางคิดสร้างสรรค์ กายนอบน้อมใจอารีมีให้กัน รู้แบ่งปันรู้คุณค่าสามัคคี ให้ศรัทธาอาวุโสสร้างโอกาส ความสามารถหลากหลายใช้เต็มที่ ไม่รังเกียจเลือดเดียวกันมันไม่ดีคำสอนนี้เป็นของเราชาวโพนทอง
ครับนี่คืออาจารย์เกิดพ.ศ.หรืออาจารย์
493 ครับ
รุ่น 2493
2493
โต๊ะนั้น 91
ครับ
ร่วมกันเพื่อความมวลเซินได้เว้าได้จาต่อกัน เสวนาเว้าความหลัง ฟังผู้นั้นเว้าแน่ผู้นี้เว้าแน่ผลหมากรากไม้เครื่องดื่มก็ยังบ่คือสมัยตะกี้ตะกี้กับมิตา เหล่าขาวเพียวๆตาห่วงขาว นักกีฬาก็ได้ กีฬาก็เล่นบักกีเล่นบักเนง
ใส่หน่อไม้อยู่บนโต๊ะบ่เนาะ แม่บักพริกอยู่นี่เอาไปแก้บักพริกได้เด้อ
คืนทุ่ง น้องหา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ
โอ้นอ โอ้นอ